ข่อยสิบ่มีทางยอมไปจากหม่องนี้
เจ้านี่มันหัวแข็งอย่างที่เพิ่นว่าอีหลี
แล้วท่านล่ะ บ่อยากยิ่งใหญ่ไปกว่านี้บ่ ถ้าผู้ใหญ่บ้านคนเก่าตายลง ก็ต้องเลือกคนใหม่ แล้วไผมาสิเหมาะสมไปกว่า หลานชายหัวแก้วหัวแหวน ผู้สืบทอดของผู้ใหญ่ล่ะ
มันจังไหนวะ เป็นอย่างอีผีปอบมันย่างบ่ออกมา
อีปอบมันมาแล้ว มันปลุกผีในป่าซาขึ้นมาสิขาเฮา อีปอบ มึงอยู่ไส ออกมาทำไม
เฮ้ย มึง เวียงต่อเวียง ต่อเวียง เวียง
เข้าใจ โอ้ย โอ้ย
มึงจะพากูไปไส
ไปนรก กูมาส่งมึงไปลงนรกทางใดละบักเท่า มึงคิดสิเศษหัวกูบ่ มึงคิดผิดแล้ว ทรัพย์สินเงินทอง อำนาจที่กูซอยมึงสะสมมา มึงคิดว่ากูสิโง่ที่มันไปง่ายๆบ่ มึงคิดผิดแล้ว บ่มีทางเว้ย กูเฮ็ดเพื่อมึงป่านนี้ แต่มึงก็บ่เคยเห็นค่ากู เฮ็ดกับกู คือหมาตัวหนึ่ง ที่มึงเมตตา โยนแค่เศษกระดูกให้ มื้อนี่แหละ กูสิเฮ็ดให้มึงได้ฮู้ว่า หมาตัวนี้ มันสิยึดเอาทุกสิ่งทุกอย่าง ทั้งแก้วแหวนเงินทอง เพื่อนมึง และลูกสาวของมึง กูสิเอามาบำเรอให้สาแก่ใจ
เลือด เลือด อยากได้เลือด